ซื้อมกเพชรกินอยู่อังกฤษแพงหลายพี่น้องมือนีก็ึใ่มาปลูกเองทุกคนสิ่งเท่าไใดมาปลูกก็จะมีมกเพชรมีพักบัวมีหวัวคิงพี่น้องมีเมลอนแต่ก็มีบลูเบอรี่แบล็คเบอรี่ราดเบอรี่พี่น้องสิงลองปลูกมนสิเกิดบอเนาะก่อนสิได้ลปลูกพี่น้องเอ้ยเทียงกันยังไงเนาะทางนั้นก็วิชาการเนาะทางนี้ก็วิชาหมัวค่อยเคยปลูกมาแล้วเนาะแต่ถามว่าเคยปลูกจักเสียพี่น้อง เพิ่นมีแต่อ่านอ่านอ่านจากปลูอกอ่านจากอินเทอร์เน็ตมาเพิ่นก็บอาจังสรนจังสีมาเทียงเหาอยียนะคือคนมาปลูกจังสรนจังสีไส้จังสรนจังสีพี่น้องโอ้ยคนบ่เคยปลูกกับคนเคยปลูกมาเทียงกันยังไงคอยบอริเวนวิชาการคอยวิชาหัวแต่เขาเคยปลูกแต่พอแต่แม่เขาเคยเห็ดอยู่ลาวมาเนาะว่าเขาเจะปลูกเดี๋ยวได้เดี๋ยวไ,ไี้ฮะกันปลูกไปจังสรนเนาะแต่เพิ่นบอจ้ะเพิ่นอ่นานในเน็ตมามาปลูกจังสรนเอาจังสัรโรงงานเอาดินจังสีลรงงานโอ้ยเจ้าโกสีได้เทียงกันยังไงพี่น้อง ข่อยก็บวนเนาะเนี่ย,ยกระถางของมาใส่แต่ข่อยเนาะได้กระถางเดียวสิปุูกแม่มันรวมเลยพี่น้องสิปลูกทั้งพักบัวทั้งหมอกพริกทั้งหัวคิงเนาะทั้ทงมีลอนเมื่อวันสิเป็นยังไรพี่น้องมันสิเกิดบบเนาะข่อยก็เอาดินมาเติมเพิ่นว่าที่ใส่ล้ายแกเพิ่อนว่าใส่ล้ายกบ่ไไรเพื่อนว่าใส่ร้ายเวลาเขาในเฮื่นไปหดหันหนับมันสีกระเด็นสีดใไ้ขี้ต้มขี้ดินหันฟองออกมอาสิเปืือนเฮื่นว่าสั่นโอ้ยพี่น้องเอ้ยคนเอ้ยคน ซำมาเหาเด็กหน่อยบูหูอีหย่างเพิ่นนะเ,เอาแท้เอาว่าพี่น้องหาก้ามาเคยปกบบอเขอมาม่เคยปูกแกขือตั้งแต่เกิดมาพี่น้องหากแต่เมื่อเพิ่น,น,น็นวิชาก,การทเาทียงเอาเที่ยงเอาพี่น้องอยูนั่มกันสมาร์กับแม่พี่น้องกัดกันขนาดภาษาอังกฤษเขาบลรายเลยคอยเลือใจบังคำคอยเลยบอกภาษา,าอังกฤษเทียงกันภาษาอังกฤษบาาล่ายก็เที่ยงภาษาลาวเพิ่นก็บอกเขาใจเป็นกันฮ่าฮ่าฮ่าฮอยู่เดี๋ยวมะพิกตีข่อยปลูกทุกคนมะพริกตีสื้อมากินเนี่ยแหละก็ลองเอามาปลูกเบื้อง ซื้ออยู่นี่ก็แพงเต๋อพี่น้องทุกนหน่อยหน่อยหนึ่งก็สี่ห้าสิบพันนับหน่วยก็ได้เลยสี่ห้าสิบพันก็ได้เพราะฉะนั้นก็เลยว่าลองเบิองเนาะหลายคนก็ว่าเอ้ยบอกหุ้งนะนะปลูกกินเองเป็นย่างวะสันดีพี่น้องเขาก็จะปลูกกินเองอยู่พะย่าไปหาซื้อหน่วยถ้ามันซุกนะแต่ว่า,ากรบโบเห็นหน่วยที่มันซุกพี่น้องส่วนใหญ่ก็จะมีแต่หน่วยดิบเนาะมือหนาก่อนท้าสว่าได้ไปหมากได้ที่ว่ามันมีหน่วยซุกๆขวัญซื้อซืลองซื้อหน่วยซุกมาปลูกบ้างพี่น้องว่ามันาะอยู่่นีก็ได้ พอขนาดอีสังก็คือถาเป็นของเอเชียนะพี่น้องก็คือแพงเนาะแต่ว่าล่องมือพี่น้องในทางนี้ก็จะล่องปูกล่องปูมือพี่น้องอันนี้จะเป็นบูเบอร์ร <ab> ี funnel. ่เอาใชทั้งหน่วยเลยอันน <ab es> <c oughs> ี้จะเป็นเมลอนพี่น้องเมลอนลองมือพี่น้องเมลอนก็เมลอนที่เสื้อมากินนี่แหละแล้ว่อยก็เลยเอาในมาตากไววเนาะล่องเมือพี่น้องบางเทอมอาจจะเกิดบางเทอมอาจจะบ่เกิดเนาะแต่ว่าบ่ล่องกับหูเนาะล่องเสียงเมืองนี่แหละ เพราะว่าอีกอย่างมันเป็นหนานาวนะพี่น้องถ้าเป็นหนาห่อนขนาดจะเกิดเนาะแต่ว่ามันเป็นสว่วงนี้มันจะเขาหน้าน้าเราดิพี่น้องก็เลยมาล่องปูเบิงเนาะปูแล้วจะเอาเขาในเฮือนเอาเขาในเฮือนลองกาเบียเอาเขาในเฮือนแล้วกะถ้าสว่ามันเกิดเนาะก็จะสิขย้ายออกเนาะแตกทูยังหญายทใหม่เนาะแต่ว่านี่ก็ลองเบิงก่อนพี่น้องแล้วก็หดหนับคนเบิงกันเนาะมันจะเกิดบอนเนาะชิป้าไว้บ้านทิดหนึ่งช่องทิดดิชิมาถ่ายอีเวงเนาะเบองคนไม่เคยปูพี่น้องขู่เขาปูพี่น้อง เจบ็งบงลำบากลำบนนะปู่ก็ได้ผ่านมาสองอาทิตย์พี่น้องเกิดจะพี่น้องนี่จ้ะเกิดพี่น้องงามยู่พี่น้องเจะบงแม่เกิดเนาะแต่ว่ายังบ่เเทนเห็นหัวคิงข่อยเกิดเธอพี่น้องชิมีเมลอนเกิดแล้วก็มกพริกแล้วก็พักบัวเนาะที่ว่าเกิดนะะแต่ว่าอย่างอื่นเห็นหัวคิงขอยยังบาเห็นโพห,หัวขึ้นมาเธอพี่น้องสภาพสองอาทิตย์ก็ได้แบบนี้เลยจ้ะทุกคนก็คือเอาเขายู่ในเหือนตลอดพี่น้อง บอพริกนี่ก็คืองามแห้งพี่น้องแม่ลอดนี่ก็งามแห้งบรรฮาวมันสีเป็นแนวดาต่อไปเนาะพี่น้องส่วนว่าบูบุรี่รัดบุรี่แล้วก็แบคบุรี่คอยบเกิดจะพี่น้องมันเป็นของขวอยของแฟนขอยปุ๋งทาะมันบเกิดเติมนะนี่จ้าทุกคนมาเบิ้งน้ากันนอวะต่อไปเนาะมนชิใหญ่โบเนาะอีกประมาณเดือนหนึ่งเนาะขวซอยขย้ายออกมาให้มันเป็นทุต่างหากเนาะแล้วก็เอาปลาไปแพ้ในเฮื่อนเนี่ยพี่น้องก็คือสิบได้ออกหนอกดอก เพราะว่ายังเพราะว่าอากาศมันเย็นแห้งพี่น้องนี่เด้บอบกเกิดพี่น้องบูเบอรี่แบกบุรี่รัดบูบอรี่บกเกิาขนาดเราผักบูเบ,บอรีาา่รัดบูบอรี่หลายคนมันกกบเกิดในอากาศหนาวเนาะแต่มันยังบกเกิดสูไม่ร่นอนเขาบ่ดยจ้า